เขาเรียกไปรับรางวัลเร็วๆคนดู
เธอแกล้งจะตบไปติดนู่นเลยแหละเอา ไม่เล่นตรงนู้นเล่นตรงนี้ได้ไหมล่ะ
มันของแท้ว่ะ
ของแท้ไหม
เออฮะ
เขาบอกว่าห้ามแตกกูจะเสียน้ำใจน้องเขาให้มา
หัวหน้าหัวหน้า
มันคันมือว่ะ
พี่จะอะไรนักหนาว่ากับของของหนูเนี่ยพี่ทำแตกกันทุกวันพี่บาสเหมือนกัน
ไม่ใช่ก็เขาให้มาก็รู้ไง
รู้แล้วแต่ว่าแล้วพี่จะพี่พี่จะทำอะไรนักหนา
ว้าย ไม่น่าเลย
ขอบคุณขอบคุณไม่เป็นไรช่างมัน
นู่นนู่นรับรางวัลรับรางวัลทางด้านนู้นใครครับ
เห็นไหม
เอ ออนจะเดินสามตัวฮี อุ้ยและเสียงไม่มีด้วยคงฟังยากกับวันนี้ เขาว่า
ไอ้จ้วยเล็กกว่าเกี๊ยววันนี้พายกูเสียงไม่ค่อยดีเดี๋ยว
อะไรนะ เออ
จริงหรือไม่ หากว่าไม่พบเนื้อคู่ที่แท้จริงลิเกก็ยังไม่เลิกครับพี่น้อง เอา เอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว่าตามนะ
จ้ะ
อุกาสะ
โอกาส
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
เที่ยวดึกบ่อยๆ
เที่ยวดึกบ่อยๆเฮ้ย
อย่าไปกินหอยทะเล
ไม่มีนั่งจับมือกูด้วยวันนี้ อะไรเนี่ยบ้าเปล่า
อะไรเนี่ยมึงวิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ยฮะ
เออช่วยด้วย
อะไร
นะนะผมไปตามหาพานทองในระหว่างกลางทางขอได้ช้ำฟาบาทเจอผู้หญิงสวยหยาดฟ้ามาดินอย่างกับนางฟ้าเลย
อ้าว
มาถึงมาจู่โจมไล่ปั้มกระหม่อมมา
ไหนอะ
แล้วทำไมมึงไม่สู้
ก็กูไม่ชอบกูมีเมียแล้ว
เออ
เออเป็นลูกผู้ชายผู้หญิงมาไล่ปั้มอย่างนี้มันต้องสู้
ใช่
ไม่เอา
ใช่
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไปดิ เป็นไง
เป็นไงบ้าง
โอ้ยหน้าแทบทิ่ม ทำไมไม่บอกกันก่อน
ไม่เอาอะกลัว
เป็นไงอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้นี่ตัณหากลับ
เอ้า
ก็ไปเนี่ยมีตัณหาเรามีตัณหาเราไปหาเขาพอเจอหน้าแล้วตัณหากลับ
เออ ไม่เป็นไร
ไปคุยเลย
เดี๋ยวรับคุยเอง สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะ ว่าไง
เอ่อคุณผู้หญิง มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มีธุระก็มีนิดหน่อยอะค่ะ
พอดีว่าเห็นวิ่งไล่มา
อะไรนะคะ
พอดีว่าเห็นวิ่งไล่มา
วิ่งไล่ไม่ได้วิ่งค่ะ
สองคนนะ
หนูก็หยอกกันนิดนึงค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นรบกวนคุณผู้หญิง หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ว้าว ผู้ชายคนนี้ก็จับหนูอีกแล้ว ดูเสียงสิ เสียงช่างน่าค้นหาจริงๆเลยเชีย
ช่วยหาหน่อยครับ
มันหายไปนาน
ไม่รู้ไปหลบที่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะดูก่อนถ้าเป็นแฟนเลยจริงๆเดี๋ยวเราจะพาไปหาหมอ แหละ
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
น่าเสียดายอุตส่าห์ตด
ไปซะไอ้หน้าเขม่าตด
เขาเมาตด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหทำไมหล่อเลยขนาดนั้นน่ะหุ้ยนี่แล้วเขานิ่งกึบเลยนะเพราะเขาไม่คันเลยเขาเป็นแฟนจริงๆด้วย เอาละ ดูได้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 สิโอ้โหหล่อมาก
อะไรอ่ะ
น้อง
ขอบคุณรางวัลด้อมเด็กพระเสียงหวานนะครับ
โอ้ หล่อ หล่อมากเลยเราพูดจริงนะ
เสียงมาเสียงไม่ค่อยหวานเลยนะ
เสียงหวาน
เธอ เธอโอ้ยทำไมมันหล่อเลยขนาดนั้นนะ
คุยกับใครนะจ๊ะ
หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่
น้องสาวหนูชื่ออะไรจ๊ะ
น้องสาวหนูชื่อว่า น้องเสมหะ
จะ ออกเขียว
อะไร เขาไม่ได้คุยกับเองสักหน่อย เองไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลย
ๆคุยกับใครอ่ะ
น้องชายครับ
มีน้องชายเขา
ครับผม
น้องชายชื่ออะไร
น้องขี้มูก
อยู่กันได้พวกมึงอะ
เอามันชื่อเสียงมา
ต้องหาหมอประเภทเดียวกันด้วยหูหูคอฉมากผูกอะไรเนี่ย
หูคอจมูกผาก
แล้วเปลี่ยนชื่อทุกวันเลยมึงเนี่ย
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ให้ให้เธอเห็นได้นะ
ไห้ไห้อะไรเมื่อกี้นี้จะไห้อะไรอะ
ให้เธอเห็นหนานะคะเราจะให้เธอเห็นหนานะคะเขาจะ
นู่นเขาเรียกไปรับรางวัล
สีเข้มด้วย
เขาเรียกไปรับรางวัลเร็วๆ
เธอแกล้งจะตบให้ติดนู่นเลยล่ะเอา
เฮ้ย
มึงบ้า คนดู
เอาเลยกูเชียร์
มึงมันเนี่ย
เชียร์ดำดง
เชียร์คนข้างล่าง
ฮะ ออกมาแล้วมันก็ต้องเล่นน่ะ ไม่เล่นตรงนู้นเล่นตรงนี้ได้ปะล่ะ อ๋อไม่ได้อะ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ได้ไม่หยอกหยอก
มึงมันของแท้ว่ะ
ของแท้ปะ
ของแท้
บอกว่าห้ามแตกยิงยิงไงให้มันแตกก็เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้วางไว้ไม่แตกแน่นอนเชื่อดิเชื่อไหมวางไว้
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ครับ
แม่
วางไว้
เออฮะ
เขาบอกว่าห้ามแตกกูจะเสียน้ำใจน้องเขาให้มา
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้า
ขอบคุณพี่ตานะครับ
ผมครับ
มันคันมือว่ะ
โอ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่น ให้มันได้กินดีสักวันหนึ่งพี่จะอะไรนักหนาว่ากับของของหนูเนี่ยพี่ทำแตกกันทุกวันพี่บาสเหมือนกัน
ขอบคุณพี่ออยนะ
ไม่ใช่ก็เขาให้มาก็รู้ไง
รู้แล้วแต่ว่าแล้วพี่จะพี่พี่จะทำอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ ไม่น่าเลย
โอ้
ขอบคุณขอบคุณไม่เป็นไรช่างมันช่างมันให้มันไปไปไป เห็นไหม
นู่นนู่นรับรางวัลรับรางวัลทางด้านนู้นใครครับ
เห็นไหม
ใครครับ
นู่นนู่นนู่น
ของใครฮะ
ห้าคนห้าคน
หมดเลย
ฮะหมดเลย
ห้าคน
หมดเลย
ต่อแถวต่อแถว
อ๋อหมดเลยหมดเลย
อ่ะเรียงคิวเรียงคิวต่อแถวต่อแถว
ข้างข้างหลัง
โอ้
อ่า
ไม่มีเสียงแล้วยังจะพูด
โอ้ย
ทำไมเรียกแล้วไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ยินแล้วมั้ง
นี่ และเสียงก็ไม่ค่อยดีนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกรให้ผมด้วยนะเดี๋ยวมาเป็นตัวผมผมเป็นตัวหน้าเอง
จริงเหรอ
อืม
พรุ่งนี้เล่นแก้วหน้าม้า
ไม่ไหวแล้ว ครับ
สักทีเถอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
โอเค
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเห็นเขาเขายื่นอย่างเงี้ย เห็นเขายื่นอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับนี่
ครับผม
แล้วก็มาไล่หลุด
ผมซื้อของชอบมาให้
ครับ
นี่โอ้โหนี่เล่นเงียบๆนะลูกคนรวยนอนอยู่บนโรงลิเกนะเนี่ย เช่าโรงลิเกนอนแล้วน่ะ
โอ้ของดีเมืองวิเศษ
ครับ
ขอบคุณครับ
กล้วยฝังมุก
กล้วยกล้วยหักมุก
เขาบอกกูกล้วยฝังมุก
ฝั่งมุกมันไม่ได้ใช้กับกล้วย
หักมุกต้องขาว เอออันนี้ของดีเมืองวิเศษ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ของดีเมืองวิเศษ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เกดจากสวีเดนมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ขอบคุณมากๆพี่เต๋าพี่เต๋า
พี่เต๋า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับเอาขอบคุณครับอันนี้ขอบคุณหมอนรองคอนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ทางด้าน
ครับ ขอบคุณมากๆครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สวีเดนจากพี่เกดด้วยครับ
ผมครับ
เฮ้ย
พี่เกดจากสวีเดน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครเขาขยันพูดจังเลยว่าเสียงก็ไม่ค่อยมี
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับเอาทางด้านนู้นด้วยนะครับลองเรียกใครทางนู้น
ขอบคุณครับ
ใครครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
น้องแบงค์
น้องแบงค์น้องแบงค์
น้องแบงค์ออกมา
น้องแบงค์น้องแบงค์
รอรอแป๊บนึงครับตอนนี้กินยาลูกกรอยู่
นู่นนู่นนู่น
จะบ้าแล้วหัวหน้าแค่เสียงแห้งทำไมมันอยู่ได้ไม่นานแล้ว
คลินิกปิดหกโมง
นั่น เล่นมุกเก่งจังเลยเอากล้วยไปคล้องบ้างไหม
ขอบคุณนะครับ
คุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เลยครับทางนี้รับรางวัลลิเกทางนู้นหลับไปสามคนแล้ว
ขอบคุณพี่ออฟนะครับ
เพื่อนเพื่อน
ขอบคุณครับ
เพื่อนเพื่อน
ครับ
เพื่อนครับ
เอ๊ะ
เฮ นอนจะเดินสามตัวฮี
พูดอะไร
แม่เคยร้องกล่อมตอนเด็กๆ
ถึงว่า
สมควรแล้วแหละที่เขาร้องแบบนั้น
สมควรนะแม่กู
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะหันไปให้เธอดูละ พูดถึงจะหลับจริงนะเมื่อกี้ นัดจะเล่นมุกกันเลยแต่ว่าจะหลับจริง
แต่ หันหน้ามาเถอะครับคุณ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะนับเลย วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว กูไม่อยู่กับมึงหรอก
ไปสิ ไปสิกูก็ไม่ได้ไอ้นี่กับมึงไม่ได้อินกับมึงเท่าไหร่เลยหน้าหมา
กูไม่ได้พิศวาสพิศวงมึงหรอกค่ะ
กูก็เหมือนกันไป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 
โอ้ไปไปอยู่แล้วค่ะ นี่นี่หนูสติค่ะสติก่อนค่ะสติก่อนอะไรก่อนค่ะอะไรก่อนอะไรก่อนค่ะมึงคิดว่ากูพิศวาสมึงอยากอยู่กับมึงหรอคะ
ไปไปไป
เหมือนซะเถอะค่ะสติค่ะหนู สติค่ะ
ทำถึงนะมึงอะ
สติค่ะสติค่ะ คิดว่าสวยมากเลย สติค่ะไปหาหมอไปนะคะตรวจสมอง
รูปร่าง
โอ้รูปร่างมึงดีดีมากเลยค่ะรูปร่างมึงดีมากเลยค่ะอะไรก่อนคะ
ผู้ชายแล้วเขาไม่ได้รูปร่างแบบนี้หรอกกูจะบอกให้รูปร่างมึงอะอย่างกับแบบว่าหนีไฟมาเกิดอะ
ทำไมอ่ะ โอ้โหใคร
หนีไฟมาเกิดพวกหนีไฟมาเกิดเด็กหนีไฟมาเกิดอะไรเงี้ย
ใครจะไปสวยมึงล่ะคะอีผีพุ่งใต้
มันเหมือนมั้ง
อีน่ารัก หน้าเหมือนเตาเตาหมูกระทะมึงอะ
ไอ้วันที่ ไอ้วันที่ว่าแม่เขาจะจะท้องอะนะเดี๋ยวเคาะเคาะอะไรนะเคาะระฆังเงินระฆังทอง
อืม เออ
จริงๆก็จะให้เด็กมาเกิด
อืม
แต่วันนั้นน่ะแม่มึงอะเคาะกะลาหมา
นี่ พวกเราหมาใครจะเหมือนมึงล่ะเกิดมาก็กินลกตัวเองไอ้บ้า
ก็มันอร่อยดี
ยอมรับ ยอมรับด้วย
ไป
เออกูไปอยู่แล้วค่ะสติ
กูทำไมจะต้องอะไรกับมึงมากมายวะ
นี่สติค่ะสติหน่อยนะคะอีรถด่วน สติค่ะรถด่วนอีรถด่วน
ไอ้จดเขียว ไอ้จดเขียว
มึงด่าใครจดเคี้ยว
มึงนั่นเลยค่ะ
อ่าจดเคี้ยวแล้วอะไรคะ
จดเขียวนั่นแปลว่า อ๋อโอเค
นั่นไปกันคนละทิศคนละทาง อ่าอะไรอีกอ่าอะไรอีกอะไรอีกคะ
กูคิดอีกสักคำหนึ่งก่อน
อุ้ยและเสียงไม่มีด้วยคงฟังยากกับวันเนี้ย
อื
อะไรเขาว่า
ม ไอ้จ้วยเล็กกว่าเกี๊ยว
ไอ้จ้วยเล็กกว่าเกี๊ยว อ๋อมันเล็กกว่ากล้วยเนาะ อะอะไรอีกอะอะไรอีกอะพูดอะไร
เดี๋ยวกูคิดก่อน
อ่าว่าอะไรนะ
วันนี้พายกูเสียงไม่ค่อยดีเดี๋ยว
เออว่า
เห็นใจหน่อย
ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ อ่ะไอ้ไอ้กระปั๊มโดก ไอ้กระปั๊มโดก อ่ะพูดมาขอขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อะไร
อ่ะอ่ะ อะไรนะ อ่าขออีกรอบขออีกรอบอะไรอะไรอ่า
เอาใหม่ใหม่ใหม่
เออเออเออ ไอ้กระปดโขก เออกูไปกูได้ยินหมดแล้วหัวหน้ากระซิบมึง
ใครกระซิบ
หัวหน้านั่นแน่
กระซิบเขาไม่มีเสียงเขาจะมากระซิบเลยหรือกูตบ
เสียงพูดยังไม่มีจะไปกระซิบ
เออไปก็ได้จำคำไว้นะก่อนไปกูขอทิ้งไว้แค่คำเดียว ไอ้เหียงไม่มีสำ
โอ้ ไอไอเสียงไม่มีซ้ำ
ขอบคุณครับ
มันจะมีเสียงไหมอ่ะพี่ มันจะมีเสียงไหม
เคยได้ยินไหม
เออไม่เคยได้ยิน
<laughs> นั่นแหละ
อย่าพูดไอ้นี่อะไร ไอ้อะไร วันแล้วก็ สอง สองแล้วก็อะไร
เฮ้ย
เข้ามา อย่าเข้ามา
แฟนแต่